ตำน้ำพริกปลาพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่เนาะ ตำน้ำพริกปลานะคะ อันนั้นเสียงเครื่องตัดหญ้าเด้อพี่น้อง ปูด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  เพิ่นมาตัดหญ้า เดี๋ยวเฮาสิตำน้ำพริกเด้อพี่น้อง ตำน้ำพริก เฮาสิเฮ็ดบ่ใส่พริกก่อน ยายบ่กินเผ็ดพี่น้อง ไม่ต้องใส่พริก เฮาแกะเอาแต่เนื้อปลาก่อนเด้อ แกะเอาแต่เนื้อปลาก่อน พี่น้องเอ้ย ข้าวแลงนะคะ ข้าวแลง ข้าวแลง อันนี้โยนให้แมวเด้อพี่น้อง อันนี้ให้แมว ให้แมว ก้างเด้อพี่น้อง ก้าง เป็นก้างเป็นหยัง แมวมันนอนกินอยู่ข้างล่าง โยนให้แมวนะคะ ส่ำนี้ก็ได้หลายเด้อพี่น้อง แค่นี้ก็ได้เยอะ น้ำพริก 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 น้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริกปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนเนี่ยเนื้อมันเยอะ เราทำให้ผู้สูงวัยกินพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้สูงวัยกิน เราต้องเอาเนื้อปลา ปลาที่มีก้างเราบ่เอาเด้อพี่น้อง ปลาช่อนนี่เราต้มแล้วเนื้อมันปุดี เนื้อมันปุดี พี่น้อง ใส่เอาก้างออกพี่น้อง ก้างออก เอาก้างออก อ้าว เมียวเมียวเมียว แมวรออยู่ข้างล่างพี่น้อง แมวรอข้างล่าง มา ตำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ไว้แกงมื้ออื่นเด้อพี่น้องนี่ แกงใส่กระดูกหมู แกงพรุ่งนี้พี่น้อง เอาน้ำต้มใส่เด้อพี่น้อง ต้มสุก น้ำต้มสุกใส่เด้อพี่น้อง เนาะ ปลามันเค็มอยู่แล้ว ต้องซิมมันก่อนพี่น้อง ปลามันเค็มอยู่แล้วนะ ปลามันเค็มอยู่แล้ว ปรุงรสพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าใส่ น้ำปลาร้าใส่จักหน่อยเลยพี่น้อง บ่ต้องบอกดอกว่ายี่ห้อหยัง เพราะเฮาบ่ได้ค่าโฆษณาพี่น้อง โอเค ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาหั่นต้นหอมใส่จักหน่อย แมวก็ฮ้องนำดีดี ไปทางใดก็ได้ พี่น้องมาหั่นหัวหอม ต้นหอม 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 ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติ บ่ต้องเสแสร้งละ เอาธรรมชาติโดดๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนอกเนี่ย ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละพี่น้อง บ่ต้องเอาหรูหราหมาเห่าหรอก เอาอย่างนี้แหละ ต้องแบ่งเป็นสองถ้วยเด้อพี่น้อง ถ้วยนี้ไม่ใส่พริก ถ้วยนี้ใส่พริกพี่น้อง ไม่ต้องมาแยก แยก แยก ใส่พริกกับไม่ใส่พริกพี่น้อง อันนี้พริกที่เฮาคั่วแล้วเด้อ นี่ พริกที่คั่วแล้วพี่น้อง พริกกับหัวหอม คั่วแล้ว สุกแล้ว คั่วแล้ว สุกแล้วนะ ตำพริกเสร็จแล้วพี่น้อง เอาลงเลย เห็นบ่ แดงแล้ว รสชาติเดียวกัน แต่แค่ใส่พริกนะพี่น้องเนาะ ตกแต่ง แค่เราใส่พริกแค่นั้น โอเค เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราปอกบักแตง ปอกแตงเด้อพี่น้อง แตง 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 เอา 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 ว่าแล้วก็ไปเด้อพี่น้อง ว่าแล้วก็ไป ไปพี่น้อง ไป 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 เดี๋ยวเราปอกแตง เอา เอา เอา